ฝึกหนึ่งสองหนึ่งสองสามหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งหนึ่งสองหนึ่งสองสามหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งหนึ่งสองหนึ่งสองสามหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่ง
หนึ่งสองหนึ่งสองสามหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่ง
ลี
ลีดเก็บมือ ลีดจัดแถวสีฟ้าเลดี สีฟ้าเลดีพร้อม
พร้อม
สามสี่สีฟ้าเลดี
Ready
Are you ready?
โอเค
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเชิด
สีฟ้าเก็บมือเอ้ยลีดเก็บมือ ลีดจัดแถวสู้ซ่า สู้ซ่าพร้อม พร้อมสามสี่สู้ซ่าสู้สู้ซ่าซ่าปารังกาปารังกี้สู้สู้ซีซีปารังกี้ปารังกาสีฟ้าสู้ซ่านักกีฬาเซ็กซี่กองเชียร์ดีดีเซ็กซี่สู้ซ่าสู้ซ่าสู้สู้ซ่าซ่าปารังกาปารังกี้สู้สู้ซีซีปารังกี้ปารังกาสีฟ้าสู้ซ่านักกีฬาเซ็กซี่กองเชียร์ดีดีเซ็กซี่สู้ซ่า ลีดเก็บมือเอาไม่ซ่าสู้ซ่า
ลีดเก็บมือ
ลีดจัดแถวกิ่งกระเด้ง กิ่งกระเด้งพร้อม พร้อมสามสี่กิ่งกระเด้ง
สีฟ้าที่เก่ง คลายมาเบ่ง กระเด้งออกไป กิ่งกระเด้งกระเด้งกระเด้งสีฟ้าที่เก่งเก่งเก่งคลายมาเบ่งเบ่งเบ่งกระเด้งออกไปหนึ่งสองหนึ่งสองสามหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งกิ่งกระเด้ง สีฟ้าที่เก่ง คลายมาเบ่ง กระเด้งออกไป กิ่งกระเด้งกระเด้งกระเด้งสีฟ้าเก่งเก่งเก่งคลายมาเบ่งเบ่งเบ่งกระเด้งออกไปหนึ่งสองหนึ่งสองสามหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่ง ลีดเก็บมือ ลีดจะแถวเลิศ เลิศพร้อม พร้อมสามสี่ เลิศเลิศ เลิศเลิศ เลิศเลิศเลิศฉันจะเลิศเชิดใส่ฉันไม่ใส่ใจใครจะหาว่าเลิศ เลิศเลิศ เลิศเลิศ เลิศเลิศเลิศฉันจะเลิศเชิดใส่ฉันไม่ใส่ใจใครจะหาว่าเลิศ เลิศเลิศ เลิศเลิศ
ลีดเก็บมือ ลีดจัดแถวเย้ยฟ้า เย้ยฟ้าพร้อม
พร้อม
สามสี่
เย้ยฟ้า พาดิน
ได้ยิน ถึงสวรรค์ ปิดถนน เปิดสวรรค์ เทวดา ลงมาเชียร์ เย้ยฟ้าท้าดินได้ยินถึงสวรรค์ปิดถนน เปิดสวรรค์เทวดาลงมาเชียร์หนึ่งสองหนึ่งสองสามหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่ง
เย้ยฟ้า
ท้าดิน ได้ยิน ถึงสวรรค์ ปิดถนน เปิดสวรรค์ เทวดา ลงมาเชียร์ เย้ยฟ้าท้าดินได้ยินถึงสวรรค์ปิดถนนเปิดสวรรค์เทวดาลงมาเชียร์หนึ่งสองหนึ่งสองสามหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่ง
หลีกเก็บมือ หลีกจัดแถวลิงกินกระท้อน ลิงกินกระท้อนพร้อม
พร้อม
สามสี่
ลิงกินกระท้อนกินแล้วนอนอร่อยจริงๆ ลิงกินกระท้อนกินแล้วนอนอร่อยจริงๆ สีเหลืองทำไมไม่พูด สีเหลืองทำไมไม่พูดหน้าเบี้ยวหน้าบูดเหมือนตูดลิง ลิงกินกระท้อนกินแล้วนอนอร่อยจริงๆ ลิงกินกระท้อนกินแล้วนอนอร่อยจริงๆ สีแดงทำไมไม่พูด สีแดงทำไมไม่พูดหน้าเบี้ยวหน้าบูดเหมือนตูดลิง ลิงกินกระท้อนกินแล้วนอนอร่อยจริงๆ ลิงกินกระท้อนกินแล้วนอนอร่อยจริงๆ สีเขียวทำไมไม่พูด สีเขียวทำไมไม่พูดหน้าเบี้ยวหน้าบูดเหมือนตูดลิง
หลีกเก็บมือ หลีกจัดแถวจากเสียงเชียร์ จากเสียงเชียร์พร้อม
พร้อม
สามสี่จากเสียงเชียร์ครั้งนี้จงแปรเปลี่ยนเป็นพลังให้กล้าแกร่ง ไฟลุกโหม เราจะลุกขึ้นสู้เราจะยอมสู้ตายแม้ชีวามาลายสีฟ้าเรายอมผิด หลีกเก็บมือ หลีกจัดแถวลงสนาม ลงสนามพร้อม
พร้อม
สามสี่ลงสนาม ลงสนาม ลงสนามด้วยความสง่าเก่งกล้าเหนือใครเรามาเชียร์มาชิงชัยไม่มีใครหานสู้เรามาเชียร์เป็นแรงช่วยด้วยใจของเพื่อนพ้องสีฟ้าจะได้ครองความเป็นหนึ่งเหนือใครหนึ่งสองหนึ่งสองสามหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่ง
หลีกเก็บมือ หลีกจัดแถวรบว รบวพร้อม สามสี่รัตนบัณฑิตวิทยา สถานศึกษาแห่งความรู้กู้ชาติไทย รวตาเราจำชื่นใจ สีฟ้าเหลืองสองน้ำไทยแผ่ไพศาลรัตน บัณฑิตวิทยา
ก่อตั้งมามีประวัติ
ที่ยาวนาน ท่านครูบาอาจารย์รับประสบการณ์สร้างตำนานให้รุ่งเรืองและยิ่งใหญ่ มีวินัยใฝ่เรียนรู้คู่คุณธรรม นำชุมชนเป็นคำขวัญประจำใจ กิจกรรมเรียนได้ไม่เป็นโรคภัย สร้างเด็กไทยให้เติบใหญ่ช่วยชาติบ้านเมือง รัตนบัณฑิตวิทยา ให้ปัญญาส่องนำพาแสงทองเรือง รบวสามัคคีสีฟ้าเหลือง ให้รุ่งเรืองรัตนบัณฑิตวิทยา ให้อวสามัคคีสีฟ้าเหลือง ให้รุ่งเรืองรัตนบัณฑิตวิทยา ให้รุ่งเรืองรัตนบัณฑิตวิทยา ตัดแตจบแล้ว รีบเก็บมือ
รีบจะแถววิกอะ
วี